สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในกองถ่าย เอ็ม วี เพลง แฟนหล่อขอแชร์นะคะ อันนี้ผมเก็บเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะคาย
น้องเบียร์เขาให้เนี่ยพี่เทพอะ
นี่
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอสัญญาณแป๊บหนึ่ง
อ๋อ ยังไม่มานะ
เออ พี่เทพเป็นยังไงบ้างคะเอ่อ เอ็ม วี เพลงแรกในชีวิตเลย
โอ้โหตื่นเต้นมากครับมีสระน้ำด้วยครับวันนี้ครับโอ้โห
ครับ
ผมดีใจมากเลยครับวันนี้ครับ
สาวๆสวยไหมคะ ได้ได้ดูหรือเปล่าเมื่อกี้
ดูครับอายครับ สาวสวยเพียบเลยครับ
ครับ
รู้หรือเปล่าว่าน้องเบียร์เขาตามหานานมากกว่าจะ
โอ้โห จริงครับ
น้องน้องเบียร์เนี่ยตามหาพี่เทพ อ่า วันเดียว แค่วันเดียว แค่ข้ามคืนเองที่พี่โพสต์ตามพี่เทพ
ครับผม
เออแล้วได้พี่เทพมาร่วมงานแต่ดีใจมากๆกับ เอ็ม วี เพลงแฟนหล่อขอแชร์
ครับ
ยังไงให้ให้พี่เทพช่วยฝากผลงานเพลงแฟนหล่อขอแชร์ ให้กับแฟนๆเพลง อ่าชาว Facebook เพื่อนๆของเบียร์แล้วก็ทั่วประเทศด้วยนะคะ
ครับ
ฝากให้ติดตามงาน
เพลงแฟนหล่อขอแชร์ พี่เทพพี่เทพมาเป็นแฟนหล่อของเบียร์ใน
อ๋อได้ครับ
เอ็ม วี เพลงนี้
ครับฝากติดตามผลงานเพลงนี้ด้วยนะครับอยากให้เพื่อนๆทุกคนมานะครับลองฟังดูครับโอ้ผมว่าเพราะมากนะครับประเทศก็ชอบนะครับเพลงนี้ดีใจมากเลยครับ เป็นเพลงที่น่าเพราะๆครับเพราะ ครับผม
วีวีผมหน่อยวีผมหน่อยผมผมเริ่มแต่งนิดนึงวีนิดนึงวีนิดนึง
วันนี้เอาอีกมาเอาอีกมาผิดมันนะ
อ่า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 
อีมันหักรีบๆเลยครับ
อ้าววีสีฟ้าพี่ไปไหนแล้วอ่ะ
ครับผมเก็บไว้กองถ่ายครับ ผมทำ ผมทำหายบ่อยครับก็เลยต้องเก็บไว้
แล้วทำไมถึงหายบ่อยอ่ะ
ตอนนั้นมันพกไปมันหลุดมือครับ
อืม
อ๋อ แล้วนี่โอ้คนมากดหัว
อ่า
เอ่อยังไงก็ขอให้ทุกทุกคนนะคะติดตามผลงานเพลงแฟนเราขอแชร์ของเบียร์แล้วก็ของ
ใช่
V Gang ด้วยจากค่ายเพลง V Music Record นะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่เทพพิทักษ์แอสละ
ครับผม
แต่รู้หรือเปล่าน้องเบียร์เขาแอบปลื้มมานานแล้วเนี่ยติด้ตาม
ปลื มปลื้มมาก
โอ้
จำได้ไหมวันนั้นหนูไปถ่ายรูปกับพี่อะ
จำได้ครับ
จำได้นะคนคนเดียวกันหรือเปล่าวันนั้นอะ อ่ะไหนไหนไหนอ่ะพี่ตั้มคุยกับพี่ตั้มเลย เออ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 เอาด้วยเอาด้วย แล้วพี่เทพทำน่ารักเราทำไม่น่ารักอ่ะพี่ตั้มพี่เทพก็ทำน่ารัก
ตอนนี้เป็น ตอนนี้กำลังจะเข้าซีนอะไรคะ
อันนี้เดี๋ยวพี่เทพเขาจะเข้าซีนที่แบบว่าคือคือผู้ชายใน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  เอ็ม วี เนี่ยค่ะ มีมีนักกล้ามมีนายแบบมาแต่เราไม่สนใจเราไม่ได้เราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเราโฟกัสตรงนี้เราเอาที่หล่อภายทั้งภายนอกและภายในแน่
และที่สำคัญเห็นบอกว่าเพลงนี้นี่แต่งนี่คือนึกถึงพี่เทพขึ้นมาเลย
ยังไงล่ะ ใช่ค่ะเพลงนี้ปล่อยออกมาปุ๊บเนี่ยตอนเราคุยเรื่อง เอ็ม วี เนี่ยหน้าพี่เทพนี่ลอยมาเลย
ครับ
ใช่เพราะว่าตอนนั้นเราเรากำลังดูที่พี่เทพกำลังถ่ายคลิปกำลังเป็นกระแสพอดี
เด็กสาวเบี้ยวครับ เหมือนมันก็ฝันไปเลยครับโอ้โหงงแล้วที่ตื่นมามันฝันถึงนางฟ้าตื่นมาเจอนางฟ้าเลยครับ
งงไหม โอ้โห
ครับสวยมากเลยครับ ครับผม
แล้วนอกจากจะ MV ประกอบภาพยนตร์แล้วเพลงนี้เป็นเพลงแรกในชีวิตเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพลงแรกเลยครับ
อุ้ยรู้สึกดีใจจังเลยอ่ะเพลงแรกด้วยอ่ะ
ครับ และอยากให้เพื่อนๆมาติดตามฟังชมนะครับเพราะนะเรียกว่าเพราะมากเลยอ่ะคอยดูนะนะ คนคนเขาเรียกน้องร้องน้องร้อง
น้องเบียร์ไงจำไม่ได้
สวยมาก
น้องเบียร์น้องเบียร์
เหรอ
ครับผม
โอ้โหคุณน้องเบียร์อุตส่าห์
สวยมากด้วยครับ
แล้วก็
ปลื้มมาตั้งนาน
ครับ
พี่เทพก็มาช่วยช่วยเบียร์ร่วมร่วมงานกับเบียร์นะคะแล้วก็เบียร์ก็จะติดตามผลงานของพี่เทพตลอดไปด้วย
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ ก็ขอให้พี่เทพโด่งดังโด่งดังนะคะมีเงินทองอ่าเยอะๆแล้วก็ได้ได้เลี้ยงดูครอบครัว
ครับ
เอ
เอ
แต่
อนั่นแหละ
อ
แต่ก็ไม่มีใครดูทีอ่ะผมก็รับสมัครแม่บ้านอยู่นะครับตอนนี้
นี่
ครับ ตอนนี้ไม่มีใครนี่ไม่มีใครสนใจเลยครับอ่ะอยากเจอคนจริงใจมีไหมเท่านี้อยากเจอคนดีๆมีไหมเอ่ย
เออ
ก็รับสมัครแม่บ้านอยู่นะครับตอนนี้ครับ
ยังรับสมัครเหมือนเดิมนะคะ
น้องเบียร์สมัครไหมคะน้องเบียร์สมัครไหม
อยากมากเลยอะรับไหมคะ
โอ้สวยครับสวยจริงครับ
ถ้าน้องเบียร์สมัครนี่รับไหมครับพี่เทพน้องเบียร์สมัครนี่รับไหมครับ
สวยมากสวยมากครับ ครับ
หนูทำเป็นทุกอย่างนะพี่
อ๋อก็ทำไข่ข้าวข้าวอะไรไข่ไข่ไข่ดาวได้ไหม
เออค่ะ ไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มไข่ตุ๋นหนูทำได้
โอ้ดีจังเลยยังครับครับ
อืมพี่เทพก็กินแต่เมนูไข่แล้วกันนะคะ
ครับผม
โอเค
โอเค ประมาณนี้ก่อน
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาพี่เทพไปไปเข้าฉากก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่บ๊าย
เดี๋ยวเราจะเข้า
ครับผม
บายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บาย
เหมือนเหมือนเหมือนสัมภเวสีมาขอเขาเขาเขาพอพออ่ะ
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
มันแบบอุ้ยอย่างเงี้ย
เออ